สวัสดีค่ะ ผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่าน ก่อนมาฟังนิยายกัน ป้าดาขอชี้แจงสักนิดนะคะว่า นิยายเรื่องนี้ป้าดาเขียนขึ้นตามความคิดและจินตนาการของตัวเอง ถ้าชื่อ ชื่อเล่น หรือว่านามสกุลของตัวละคร ไปพ้องกับท่านผู้ใด ป้าดาก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ว่าไม่มีเจตนาอื่นใด นอกจากเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และสำหรับท่านผู้ฟังที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ ว่านิยายของป้าดาเขียนขึ้น แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ใช่เรื่องจริงแต่ประการใด ขอบคุณค่ะ เรามาฟังนิยายกันต่อเลยค่ะ และสำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการที่จะอ่านเป็นเล่ม ป้าดามีอีบุ๊กอยู่ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ ไปติดตามได้ที่นั่นเลยค่ะ เรามาฟังนิยายกันต่อเลยค่ะ สั่งตรงจากหัวใจ นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ก้อยเก็บของเสร็จหรือยังจ๊ะ อีกสองวันก็จะบินแล้วนะ ทริยาที่กำลังนั่งดูโทรทัศน์ พร้อมกับรับประทานขนมขบเคี้ยวไปพลาง ถามเพื่อนรักที่กำลังเดินเข้ามาในห้อง เสร็จแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ของที่จะส่งไปทางเรือเท่านั้น ไม่เหมือนแทรี่นี่ เก็บของเสร็จตั้งแต่เดือนที่แล้ว คณิษฐาทรุดตัวลงนั่งข้างๆเพื่อนรักร่วมห้อง ก็มันตื่นเต้นนี่ เป็นครั้งแรกที่แทรี่จะได้ไปอยู่เมืองไทยแบบไม่มีกำหนดกลับ ลึกๆก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะ แต่ก็ยังดีที่คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ที่นั่นอีกสองอาทิตย์ หลังจากนั้นท่านก็จะกลับแมรี่แลนด์ และมีคุณลุงคุณป้า พี่ชายที่เคยดูแลตอนแทรี่ยังเด็กๆ อยู่ที่นั่น ท่านจะเป็นคนดูแลแทรี่ที่เมืองไทย แล้วก็ไม่ต้องห่วง แทรี่ยังมีก้อยนะ เราจะเป็นหุ้นส่วนกันจำได้ไหม ก้อยละปลื้มสุดๆ ที่มีหุ้นส่วนเป็นนักออกแบบอัญมณีที่ได้รับรางวัลจากการประกวดออกแบบอัญมณีจากนิวยอร์ก พูดเกินไปแล้ว แต่ก็แน่นอนเราจะเป็นหุ้นส่วนกันและกัน จนกว่าก้อยจะแต่งงานดีไหม ถึงแม้ว่าก้อยจะแต่งงาน เราก็ยังเป็นหุ้นส่วนกันเหมือนเดิม เอาเป็นว่าจนกว่าแทรี่จะยกเลิกดีกว่า ต้องบอกว่าขอบคุณแทรี่มากๆเลย ที่ตัดสินใจกลับไปทำงานกับก้อยที่เมืองไทย ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าแทรี่ก็ต้องขอบคุณก้อยเหมือนกัน ที่รับแทรี่เข้าทำงาน ไม่อย่างนั้นคงตกงาน แปลกนะ เราคบกันแค่สี่ปี แต่เหมือนกับว่านานมาก ก้อยว่างั้นไหม นั่นน่ะสิ อาจจะเป็นเพราะว่าเคยทำบุญร่วมกันมาแต่ก่อนเกิดก็ได้นะ ว่าแต่แทรี่จะไปอยู่บ้านนนท์หรือ ใช่ คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่นั่น และก็เป็นบ้านของแทรี่ด้วย บ้านหลังเล็กสวยเชียวละ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แทรี่ชอบมากๆเลย แต่ถ้ามันไม่สะดวก แทรี่ก็จะออกไปอยู่คอนโดมิเนียม ที่คุณพ่อมีอยู่ในกรุงเทพ เรื่องที่พักไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะ ที่บ้านก้อยก็มีคอนโดหลายแห่ง แทรี่เลือกได้เลยว่าจะอยู่ที่ไหน ขอบคุณมาก แต่คงยังไม่คิดตอนนี้ แทรี่ต้องปรับตัวก่อน มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่แทรี่จะต้องเรียนรู้ เอาไว้ให้ไปถึงเมืองไทยก่อนละกัน อย่าเพิ่งไปกังวลล่วงหน้า เชื่อก้อยสิ ทุกอย่างจะต้องดำเนินไปด้วยดี เกือบลืมบอก ก้อยจะออกไปกินอาหารเย็นกับพงนะวันนี้ เชิญตามสบายเถอะจ้า ร่ำลากันให้เต็มที่ ส่วนแทรี่ ส่วนแทรี่จะไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะก่อนอาหารเย็นสักหน่อย อ้อ อีกอย่าง แฟชั่นโชว์ของเราจะมีขึ้นแน่นอนจ้ะ พี่สาวก้อยจัดการเรื่องทุกอย่างให้แล้ว พอเราไปถึงก็จัดการอีกนิดหน่อยแค่นั้นเอง จริงๆหรอ โอ้ยดีใจจังเลย เป็นความฝันของแทรี่เลยรู้หรือเปล่า ขอบคุณจริงๆเลย แทรี่กอดเพื่อนรักอย่างยินดี เป็นความฝันของก้อยเช่นกัน นี่นี่ก้อยต้องไปแต่งตัวก่อนนะ เดี๋ยวพงก็จะมารับแล้วล่ะ ไปเถอะตามสบาย ธริยานั่งยิ้มกับข่าวดี ความฝันที่เป็นจริงก็คือการได้ออกแบบเครื่องประดับและจัดแฟชั่นโชว์ ต้องขอบคุณคณิษฐาเพื่อนรักที่ทำให้ความฝันของหล่อนเป็นความจริงขึ้นมาได้ มันน่าตื่นเต้นมากๆ การกลับเมืองไทยครั้งนี้ต้องมีอะไรหลายๆอย่างรอให้หล่อนค้นหาอยู่แน่นอน หลังจากเพื่อนรักออกไปรับประทานอาหารกับแฟนหนุ่ม ก็มีโทรศัพท์เข้ามาที่ห้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แทรี่หรือเปล่าครับ ค่ะ คุณกันใช่ไหมคะ แทรี่ทักออกไปอย่างยินดี ใช่ครับ แทรี่ทำอะไรอยู่ครับ กำลังจะออกไปเดินเล่นค่ะ คุณกันล่ะคะ ผมอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ครับ พรุ่งนี้เย็นว่างหรือเปล่า ผมอยากเลี้ยงอาหารค่ำก่อนที่แทรี่จะกลับเมืองไทย เพราะว่ากว่าเราจะได้เจอกันก็คงอีกนานทีเดียว ได้ค่ะ พรุ่งนี้เย็นเจอกันที่ไหนดีคะ ผมให้แทรี่คิด พรุ่งนี้ผมจะไปรับที่ห้องนะครับ ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ ขับรถกลับดีๆนะคะ บายค่ะ ธริยาวางโทรศัพท์ลงกับเครื่อง คิดถึงคนที่เพิ่งจะโทรมา หล่อนรู้ว่าเขาคิดอย่างไร และเขาก็เป็นเพื่อนคนไทยไม่กี่คนที่หล่อนมี เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทของพงษ์แฟนหนุ่มของเพื่อนรัก หล่อนก็เลยอยากจะเก็บความสัมพันธ์อันดีนี้เอาไว้ให้นานที่สุด ธริยากำลังจะออกไปเดินเล่น แต่ว่ายังไม่ทันได้ออกจากห้อง ก็มีโทรศัพท์เข้ามาอีก แทรี่ค่ะ นี่แม่เองจ้า ดีใจจังเลยสวัสดีค่ะคุณแม่ แทรี่รู้สึกว่าภาษาไทยของตัวเองดีขึ้น หลังจากที่มาเรียนที่นี่ และมีเพื่อนร่วมห้องอย่างคณิษฐา เพื่อนหญิงที่สนิทคนเดียวคนไทยที่หล่อนมี ตกลงหนูจะมาอยู่เมืองไทยจริงๆหรือลูก ไม่จริงคงจะไม่ได้แล้วค่ะคุณแม่ เพราะของส่งลงเรือไปหมดแล้ว รอบินอย่างเดียว แทรี่อยากจะลองไปใช้ชีวิตและทำงานหาประสบการณ์นะคะ อยากจะรู้ว่าอยู่ได้ไหม ทำได้ไหม ถ้าอยู่ไม่ได้ แทรี่ก็จะกลับมาที่นี่ หนูคิดอย่างนั้นจริงๆหรือลูก ค่ะคุณแม่ คุณพ่อเป็นอย่างไรบ้างคะ สวัสดีลูกพ่ออยู่นี่สบายดี สวัสดีค่ะคุณพ่อ แทรี่คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ที่สุดเลย อย่าลืมมารับแทรี่นะคะ ไม่ลืม คุณป้าออนพันนีก็จะไปรับหนูด้วยจ้ะ หรือคะ ดีใจจังเลย คุณลุงกับคุณป้าสบายดีใช่ไหมคะ ทุกคนสบายดีจ้ะ ทั้งคุณลุงคุณป้า และก็พี่อติยะด้วย ดีค่ะ งั้นแค่นี้นะลูก เจอกันที่สนามบินวันจันทร์ ค่ะ สวัสดีค่ะ วางหูจากลูกสาวคนเดียวแล้ว คุณละไมพรก็หันไปทางสามี คุณคิดว่าแทรี่จะยอมมั่นกับตาติยะหรือคุณ ถาม ลูกยังไม่ถามถึงเลยสักคำ ขนาดว่าเราเอ่ยชื่อตาติยะแล้วนะ ลูกคงจะงอนมั้ง ก็ติยะน่ะ สมัยก่อน เขาไม่ชอบให้แทรี่ตาม ลูกก็คงจะโกรธ แต่ว่าอติยะก็ไม่ได้ ตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่น มีเด็กสาวๆ ตัวอวบๆ เกือบอ้วนมาเดินตาม เขาก็ต้องอายเป็นธรรมดา วัยรุ่นน่ะคุณ คิดเหมือนใครซะที่ไหน และยายหนูก็ไม่เข้าใจ ก็คงจะทั้งงอนทั้งโกรธ เอาจริงๆนั่นแหละ ไม่แน่ว่าถ้าเจอกันตอนนี้จะยังจำกันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ปล่อยให้ทุกๆอย่าง ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า อย่าเร่งรัด ลูกเพิ่งจะเรียนจบ ไฟกำลังแรง อาจจะอยากทำงานมากกว่า ที่อยากจะแต่งงานมีครอบครัว แต่คุณพี่ออน เขาขอยายหนูเอาไว้นะคะ เราก็ยังไม่ได้คุยจริงๆจังๆ เสียที่ไหนกัน แค่เกริ่นๆเท่านั้นเอง อย่าคิดมากไป ก็ลูกบอกแล้วไงว่า ถ้าเขาอยู่เมืองไทยไม่ได้ ก็จะกลับไปโน่น อย่าห่วงไปเลย คุณก็รู้ว่าลูกเราเป็นอย่างไร เขารู้คุณค่าของตัวเอง แต่ดิฉันก็ห่วงลูกนะคะ ลูกมาแค่สองอาทิตย์ เราก็จะบินแล้ว ทิ้งลูกไว้ตามลำพัง ลูกไม่ได้อยู่คนเดียวสักหน่อย แม่พิษกับสมควรก็อยู่ ช่วยกันดูแล คุณพี่ออนกับคุณพี่โสพล ก็รับปากว่าจะช่วยดูแลให้ด้วย แต่ที่นี่เมืองไทยนะคะ ไม่ใช่อเมริกา คุณละไมพรยังคงกังวล กรุงเทพกับนิวยอร์ก ก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ไม่ใช่หรือคุณ ลูกก็ยังอยู่ได้โดยไม่มีเรา ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะ ดิฉันก็ยังห่วงอยู่ดี ไม่มีอะไรหรอกนา คุณจะตักบาตรไม่ใช่เหรอ ป่านนี้แม่พี่เตรียมอาหารเสร็จแล้วมั้ง ไปเถอะลุกได้แล้ว คุณหมอวรวิทย์ดันตัวภรรยาให้ลุกจากเตียงเพื่อตัดบทสนทนานั้น คุณหมอรู้ดีว่าภรรยาห่วงลูกสาวคนเดียวมากแค่ไหน ก็ใช่ว่าคุณหมอจะไม่ห่วง แต่รู้ว่าลูกสาวต้องการทำในสิ่งที่ได้เล่าเรียนมา แล้วก็เชื่อว่าลูกสาวจะทำได้เป็นอย่างดี หายไปไหนมาติยะ แม่ไม่เห็นหน้าลูกทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยนะ คุณออนพันนีถามลูกชายทันทีที่เห็นเดินเข้ามาในบ้าน ผมก็ไปเที่ยวตามประสาคนโสดนะครับคุณแม่ อติยะเดินเข้ามากอดมารดาและหอมแก้มฟอดใหญ่อย่างเคย เขาชอบที่จะแสดงความรักกับมารดาแบบตะวันตก ซึ่งเขาเคยทำอย่างไรตอนเด็กๆ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม นี่รู้ไหม สาวๆโทรมาตาม จนสายไม่ว่างเลยนะจะบอกให้ ขนาดนั้นเลยหรือครับคุณแม่ ลูกชายถามมารดาด้วยใบหน้ายิ้มกริ่ม คุณออนพันนีมองใบหน้าหล่อเหลามีเสน่ห์ของลูกชาย พลางคิดในใจ ก็เพราะความหน้าตาดี ดีกรีจากเมืองนอก รูปร่างสูงใหญ่ราวกับฝรั่ง หน้าที่การงานดี มนุษยสัมพันธ์เยี่ยม สาวและแม่สาวก็เลยติดกันเกลียวเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่เห็นลูกชาย พาใครเข้ามาแนะนำเลยสักคน มีนิตยสารฉบับหนึ่งโทรมา เรื่องถ่ายแบบอะไรสักอย่าง เขาบอกว่าตามหาติยะไม่เจอ ก็เลยโทรมาที่นี่ แม่จดเบอร์ไว้ในสมุดโทรศัพท์ ขอบคุณครับคุณแม่ พร้อมกับหอมแก้มมารดาฟอดใหญ่เป็นการขอบคุณ แล้วก็เดินผิวปากออกไปจากห้อง พรุ่งนี้แทรี่จะมาถึงเมืองไทยแล้วนะลูก เสียงมารดาบอกตามหลังมา ทำให้ลูกชายชะงัก และเดินกลับมานั่งข้างๆมารดาอีกรอบ แทรี่มาก็ไม่เห็นจะเกี่ยวกับผมตรงไหนเลยนี่ครับ จะไม่ไปรับน้องหน่อยหรือลูก คุณออนพันนีพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมลูกชาย คุณแม่ไปรับเถอะครับ วันจันทร์ผมมีงานยุ่ง มีประชุมมีงานเลี้ยง หลายอย่างครับ ข้ออ้างละสิใช่ไหม โธ่คุณแม่ครับ ใครอยากจะไปรับก็ไปเถอะครับ ผมไม่เอาด้วยหรอก ตอนนี้สื่อยิ่งกำลังเล็งอยู่ด้วยว่าใครเป็นแฟนผม ผมไม่อยากเป็นข่าว ถ้าจะเป็นขอเป็นข่าวกับคนสวยๆดีกว่าครับ ไม่ใช่เด็กนั่นที่อ้วนเป็นลูกหมูอย่างนั้น เพี้ย มารดาเลยตีข้าวให้แรงๆ อุ้ยคุณแม่ผมเจ็บนะครับ ลูกชายแกล้งทำหน้าตาว่าเจ็บเหลือทน ก็ติยะว่าน้องไงลูกไม่ดีเลยรู้ไหม น้องจะอ้วนจะผอมก็ไม่ควรว่า และถึงจะอ้วนก็เป็นน้องของติยะนะลูก คุณออนพันนีนึกอยากจะบอกว่าเด็กนั่น เดี๋ยวนี้ไม่ได้อ้วนอย่างเมื่อก่อนแล้ว แถมยังสวยหาตัวจับยากทีเดียว แต่ก็เงียบเอาไว้ น้องผมที่ไหนกันครับ แค่คนรู้จักที่บังเอิญเคยอยู่ใกล้กันก็เท่านั้น และผมก็ไม่อยากนับญาติกับเด็กนั่นสักหน่อยด้วย พูดอย่างนี้ได้อย่างไรกันลูก น้องเสียใจแย่ เสียงของมารดาเข้มขึ้นทันที รับรองว่าผมจะไม่พูดให้เด็กนั่นได้ยินหรอกครับ ผมขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับ จะออกไปไหนอีกล่ะ เพิ่งจะกลับเข้ามาเองนะลูก ผมมีนัดกับไพฑูรย์ครับ จะไปเล่นกอล์ฟกัน แล้วก็จะไปหาอะไรกินหลังจากนั้น คุณพ่อไม่อยู่หรือครับ ผมยังไม่เห็นเลย คุณพ่ออยู่ที่ห้องทำงานจ้ะ งั้นผมไปหาคุณพ่อหน่อยนะครับ นั่นคือสิ่งที่อติยะทำเสมอก็คือเข้าบ้านแล้วเขาจะต้องพบหน้าบิดามารดาถ้าไม่เจอก็ต้องหาให้เจอ ทั้งคุณพ่อและลูกชายก็เลยเป็นเหมือนกับเพื่อนกันมากกว่าลูกชายจะคุยกับบิดาได้ทุกเรื่องแม้แต่เรื่องผู้หญิง ในตอนวัยรุ่นอติยะชอบที่จะคุยให้บิดาฟังในเรื่องที่สาวๆมาติดพันหรือแม้แต่เรื่องของเด็กแทรี่ที่ชอบตามเขาทำให้เขาอายเพื่อนๆ คุณออนพันนีจำได้เมื่อสามีเล่าให้ฟังว่าลูกชายไปเจอทริยาที่ร้านไอศกรีมหลังจากเลิกเรียนในวันหนึ่ง อติยะเล่าให้บิดาฟังทันทีที่ท่านกลับมาถึงบ้าน วันนั้นเป็นวัน Wacky Tacky Day ของโรงเรียนมัธยมต้นเด็กๆจะแต่งตัวให้แปลกประหลาดไปโรงเรียนกันอย่างเช่นใส่เสื้อกลับตะเข็บใส่ถุงเท้าข้างละสีอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ปกติทั้งหลาย คุณพ่อครับทราบไหมครับว่า ผมเจอแทรี่ที่ร้านไอศกรีมหน้าหมู่บ้านหล่อนแต่งตัวได้ประหลาดที่สุด แต่งตัวอย่างไรลูกผู้เป็นบิดาเลิกคิ้วถามลูกชาย ก็ถุงเท้ากับรองเท้าน่ะคนละข้างกันเสื้อกลับตะเข็บกางเกงก็ขาสั้นข้างยาวข้างแถมยังใส่กระโปรงสั้นทับอีกตัวก็โตซะขนาดนั้นยังใส่กระโปรงสั้นอีกดูไม่ได้เลยครับแล้วเพื่อนๆของเขาล่ะแต่งกันอย่างไรก็เหมือนเหมือนกันครับงั้นก็ไม่แปลกหรอกลูกวัน Wacky Tacky ไงแล้วน้องเห็นติยะหรือเปล่าเปล่าครับผมเห็นแทรี่จากข้างนอกก็เลยไม่ได้เข้าไปในร้านหล่อนดูสูงขึ้นแต่ก็ยังอ้วนเหมือนเดิมหาความสวยไม่เคยเจอไปว่าน้องอย่างนั้นไม่ดีนะลูกผมขอโทษครับขนาดว่าไม่ค่อยได้สังเกตสักเท่าไหร่ลูกชายของท่านก็จำได้หมดว่าเด็กนั่นแต่งตัวอย่างไรบ้างรู้อีกว่าสูงขึ้นมันอย่างไรกันแน่อันนี้เขาเรียกว่าสนใจหรือว่าไม่สนใจกันแน่นะ ที่สนามบินสุวรรณภูมิคุณหมอวรวิทย์คุณละไมพรคุณออนพันนียืนรอด้วยใจจดจ่ออยู่ที่บริเวณโถงรับผู้โดยสารขาเข้าจนกระทั่งเห็นหญิงสาวรูปร่างสูงโปร่งเดินออกมาด้วยท่าทางมั่นใจผมหยิกสลวยเต็มแผ่นหลังในชุดเดินทางสูทสีฟ้าอ่อนใบหน้ายิ้มแย้ม เข็นรถกระเป๋าออกมาจากประตูขาเข้า แทรี่ทางนี้ลูกคุณละไมพรและคุณออนพันนีตะโกนเรียกอย่างตื่นเต้นดีใจและร่างสูงนั้นก็เดินตรงมาหาทันทีสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณป้า ธริยายกมือไหว้อย่างอ่อนช้อยและก็กอดทุกคนอย่างยินดีโดยเฉพาะคุณออนพันนีที่กอดเอาไว้นานกว่าคนอื่นๆโอ้โหหนูสูงกว่าคุณพ่ออีกนะเนี่ยแต่พูดไทยได้ดีมากลูกไม่เจอแค่ไม่กี่ปีกลายเป็นสาวสวยทีเดียวมาคนเดียวเหรือลูกแล้วเพื่อนอีกคนล่ะคุณออนพันนีทักทายพร้อมกับสอดสายตามองหาไปด้วยก้อยกลับมาก่อนแล้วค่ะ ไปเถอะลูกกลับบ้านกันกระเป๋ามีแค่นี้ใช่ไหม ค่ะ แทรี่คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณลุงจังเลยค่ะ แล้วคุณลุงล่ะคะ ไม่เห็นมารับแทรี่เลย ธริยาหันไปถามคุณออนพันนีที่เดินตามมา คุณลุงไปทำงานจ้ะลูก ตอนเย็นว่าจะไปกินข้าวเย็นที่บ้านหนู ส่วนพี่อติยะก็ทำงาน มีประชุมกับงานเลี้ยงตอนค่ำ งานยุ่งก็เลยไม่ได้มารับหนู พี่อติยะสบายดีหรือคะคุณป้า ป่านนี้คงจะพูดไทยได้ปลอเลยใช่ไหมคะ พูดไทยน่ะ ปลอตั้งแต่สามเดือนแรกแล้วจ้ะ และพี่ติยะก็ชอบกรุงเทพมากๆ แทรี่ได้ยินใครต่อใครพูดถึงกันอย่างนั้นค่ะ ใครที่ไปอยู่เมืองนอกนานๆ แล้วกลับมากรุงเทพ จะชอบกรุงเทพทุกคน ยกเว้นคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ เพราะมาอยู่แค่ปีเดียวก็จะกลับไปอีก ใช่ไหมคะ แทรี่เอียงคอไปถามบิดาอย่างน่ารัก คุณโสพลยิ้มให้กับลูกสาว แทรี่จะนั่งข้างหลังกับคุณป้านะคะ ทาริยาบอกบิดาหลังจากที่เอาของใส่รถเรียบร้อยแล้ว พอขึ้นมานั่งบนรถก็ชวนคุณออนพันนีคุย คุณป้าชอบกรุงเทพไหมคะ คุณออนพันนียิ้มกว้าง มองคนถามด้วยสายตารักใคร่ชื่นชม แล้วก็คิดถึงลูกชายของตัวเองที่มองไม่เห็นเพชรเม็ดงามที่อยู่ใกล้ตัว ดีจะแกล้งเสียให้เข็ด เอาให้เสียใจไปเลยก็คงจะดี หรือไม่ก็คงแล้วแต่บุญแต่กรรม คุณป้าคะ คุณป้าคะ อะไรหรือลูก ป้าขอโทษ พอดีคิดอะไรเพลินไปหน่อย คุณป้าชอบกรุงเทพไหมคะ ชอบจ้ะ แล้วหนูและลูกชอบไหม ไม่แน่ใจค่ะ แต่ก่อนแทรี่มาเมืองไทยก็อยู่แค่สองเดือน ถ้าต้องอยู่นานๆ ก็ไม่ทราบ ต้องรอให้เวลาผ่านไปก่อน แทรี่บอกกับคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะว่า ถ้าแทรี่ไม่ชอบ หรืออยู่ไม่ได้ ก็จะกลับไปอเมริกาค่ะ จริงหรือลูก คุณออนพนีถาม ด้วยสีหน้ากังวล ค่ะ ทำไมหรือคะ คุณป้าดูท่าทางตกใจ เปล่าหรอกลูก ไม่มีอะไร ว่าแต่ว่าแทรี่มีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมลูก มีค่ะ แต่เป็นได้ก็แค่เพื่อนกันเท่านั้น แทรี่ยังไม่อยากมีแฟน ยังไม่อยากดูแลใคร ยังอยากทำงานหาประสบการณ์ค่ะ ว่าแต่หนูทำงานอะไรหรือลูก พอดีช่วงที่เรียนที่นิวยอร์ก แทรี่ได้รู้จักเพื่อนคนหนึ่ง คนที่กลับมาก่อนแทรี่นะคะ ชื่อก้อย ที่บ้านก้อยมีบริษัทเกี่ยวกับเครื่องประดับ ก้อยจะเปิดร้าน และชวนแทรี่ไปทำงานด้วย เป็นหุ้นส่วนกันค่ะ แทรี่จะเป็นคนออกแบบ ก็ดีลูก ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วจะอยู่ที่ไหน ไปอยู่กับป้าดีไหม โธ่ อย่าให้แทรี่ไปรบกวนคุณลุงคุณป้าเลยค่ะ พี่อติยะยิ่งไม่ชอบหน้าแทรี่อยู่ด้วย แทรี่จะอยู่บ้านนนท์หรือว่าคอนโดค่ะ ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าแทรี่จะไปเยี่ยมคุณลุงกับคุณป้าที่บ้านบ่อยๆดีไหมคะ ป้ายินดีต้อนรับหนูเสมอลูก แทรี่ก็รู้ว่าป้ารักหนู คุณลุงก็รักหนู อย่าไปสนใจพี่ติยะเลยนะลูก ขอบคุณค่ะ ธริยายกมือไหว้ที่ต้นแขนของคุณพันนีอย่างน่ารัก จนคนรับไหว้ต้องดึงตัวไปกอดเอาไว้อย่างเอ็นดู ว่าแต่พี่อติยะออกไปอยู่ข้างนอก หรือว่ายังอยู่กับคุณลุงคุณป้าคะ ในใจว่าจะไม่ถามถึงแต่ก็อดไม่ได้ คิดว่าอย่างน้อยก็เป็นการถามเพื่อมารยาท ธริยาให้เหตุผลกับตัวเอง อยู่ที่คอนโดบ้าง เป็นครั้งคราว แต่ไม่บ่อยนักหรอกลูก แล้วแต่อารมณ์ แต่จะหนักไปทางอยู่บ้านมากกว่า อยู่ข้างนอกแล้วรู้สึกถึงความลำบากมั้ง ก็เลยอยู่บ้านดีกว่า สบาย สะดวกสบาย มีคนทำให้ทุกอย่าง จะกินจะนอนก็มีคนทำให้ มันก็จริงนะคะคุณพี่ อยู่บ้านมีคนทำนั่นทำนี่ให้ตลอดเวลา สบายกว่ากันเยอะเลย ใช่แล้วจ้ะละไม แล้วหนูจะเริ่มทำงานเมื่อไหร่หรือลูก มารดาถามขึ้นบ้าง รอให้ทุกอย่างลงตัวค่ะ ปรับตัวสักพัก น่าจะอีกสองอาทิตย์ ถึงจะเริ่มงาน ช่วงนี้อยู่ว่างๆ แทรี่อาจจะหัดขับรถด้วยค่ะ เพื่อจะได้ขับไปทำงาน ชักจะง่วง แทรี่ตื่นเต้นมาก นอนบนเครื่องไม่หลับเลย แต่ตอนนี้แทบจะตาปิดแล้ว ขอนอนหนุนตักคุณป้าได้ไหมคะ ไม่ต้องรอคำตอบ ธริยาก็ก้มลงนอนหนุนตักคุณอรพันนีทันที ซึ่งเจ้าของตักก็ยิ้มอย่างยินดี เหมือนตอนเด็กๆไม่มีผิด จนพี่ติยะงอนว่าคุณแม่เอาใจน้องมากกว่าตัวเอง คิดดูสิคุณหมอ ละไม ตอนนั้นติยะอายุสิบสามแล้ว ยังอิจฉาน้องเลย เวลาที่น้องนอนหนุนตักแม่ ดูสิหลับไปแล้ว เมื่อกี้ยังพูดแจ้วๆอยู่เลย พูดพร้อมกับยกมือขึ้นลูบผมหยิกสลวยอย่างรักใคร่ ยังปรับตัวไม่ได้นะครับ เผลอแป๊บเดียวไม่กี่ปีโตเป็นสาวแล้วลูกเอ้ย คุณอรพันนีพูดด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มที่เห็นเด็กสาวที่ตัวเองเคยดูแลโตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว มืออวบลูบผมหยิกหยองที่อยู่บนตักอย่างเบามือ จบไปอีกตอนแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฟังโฆษณาให้กับป้าดาด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าดาในการทำคลิปต่อๆไปออกมา ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาพบกับป้าดาในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ